ด่วน จี้รัฐ รัฐบาลเตรียมถอย ปุ๋ยคนละครึ่ง อ้างปัญหาการเมือง ธรรมนัสเตรียมถอย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันคือเก่ากับช่อง Phongneng channel มื้อนี้กะมาท่องไฮ่ท่องนาคือเก่าพี่น้อง เอาข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องชาวไฮ่ชาวนาเฮาได้รับฟัง ความคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นได้กล่าวถึงความคืบหน้าดำเนินการโครงการปุ๋ยคนละครึ่งว่าขณะนี้ยังพบปัญหาหลายอย่างอยู่พี่น้องที่ดำเนินการอยู่ หนึ่งละ ความคลาดเคลื่อนความเข้าใจของหลายๆ ฝ่าย ยังเข้าใจว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกับเงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทเป็นโครงการเดียวกัน ที่แท้จริงแล้วโครงการปุ๋ยคนละครึ่งน่ะก็เป็นโครงการเพื่อลดต้นทุนในการผลิตข้าวของเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ส่วนโครงการเยียวยาไร่ละ 1,000 บาท ยังมีคือเก่าพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซั้น มันเป็นคนละโครงการกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อาจจะบ่ทันในปีเพาะปลูกปีนี้พี่น้อง ปุ๋ยคนละครึ่งอาจจะบ่ทัน เพราะว่าหนึ่ง เพิ่นว่าปีเพาะปลูก 67/68 นี่ อาจจะบ่ทัน เพราะว่าหนึ่งละเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาเริ่มเพาะปลูกละ บางคนก็เพาะปลูกได้เดือนกว่าละ ก็เริ่มหว่านปุ๋ยกันหลายเจ้าแล้วพี่น้อง ของป้อน้อยก็จะหว่านปุ๋ยสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าข้าวป้อน้อยก็ต้นเริ่มยาวแล้ว พอไอ้ฝนก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกละ พายุเข้าก็น้ำก็ในไฮ่นาก็เริ่มมีน้ำมีหยังแล้ว ก็เริ่มจะตัดใบพี่น้อง ป้อน้อยก็จะตัดใบก่อนเสมอน้ำ แล้วก็จะหว่านปุ๋ยพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดก็ป้อน้อยก็ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่เองล่ะ เพราะว่าหนึ่งละป้อน้อยบ่ท่าดอกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งน่ะ อีกอย่างเพิ่นก็ว่าปีนี้บ่ทัน อาจจะทันเริ่มปีการผลิตปีหน้าพี่น้อง ปีหน้าจั่งสิอาจจะใช้โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แต่สำหรับป้อน้อยว่ากะถอยเลยก็ได้ ปุ๋ยคนละครึ่ง เอากลับคืนไปซะ รัฐเอากลับคืนไป แล้วกะคืน เงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทคืนมาให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา มันตรง ถูกจุดตรงจุดกว่าพี่น้อง ถูกจุดตรงจุดกว่า เพราะว่าหนึ่ง เกษตรกรเฮาเนี่ย เพิ่นได้เอาเงินไปซื้อปุ๋ยตามร้านค้า ร้านขายปุ๋ยเลยพี่น้อง โดยตรงเลย ไปซื้อปุ๊บ เขาก็แบกขึ้นรถให้ ก็เอาได้เอามาหว่านทันใจพี่น้อง บ่ต้องมาท่าไปสแกนคนละครึ่ง โอนเงินเข้าแอป ไปสั่งซื้อ จองอีก 30 มื้อจั่งสิได้ โอ้ย ยุ่งยากแฮง ป้าหน่อยว่ายุ่งยากแฮง แนวนี้ยุ่งยาก ป้าหน่อยว่า เอาไร่ละ 1,000 น่ะคืนมา ซื้อปุ๊บ ได้หว่านปุ๊บ หนึ่งละ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ถึงเพิ่นซื้อปุ๋ยบ่เบิด ในจำนวนเงิน 20,000 น่ะพี่น้อง เพิ่นกะได้เอาเงินส่วนนั้นต่างมาปุ๊บ ได้มาจ้างคนหว่านปุ๋ยพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้จ้างคนหว่านกะ เพิ่นกะเอาไร่ละ 100 พุ้นนะพี่น้อง หว่านปุ๋ยไร่ละ 100 นะ ซุมื้อนี้แถวบ้านป้าหน่อยน่ะ ไร่ละ 100 พี่น้อง ทางบ้านพี่น้อง FC หว่านปุ๋ย จ้างเขาหว่านไร่ละเท่าใดพี่น้อง นี่ใช้คนหว่านพ่นน่ะไร่ละ 100 อยู่จังหวัดใด หว่านปุ๋ยไร่เท่าใด คอมเมนต์มาบอกป้าหน่อยแหน่ ว่าหว่านเท่าใด ส่วนบ้านป้าหน่อยไร่ละ 100 พี่น้อง แต่ของป้าหน่อยเฮ็ดนาบ่หลาย ป้าหน่อยก็หว่านเองแหละ หว่านไปทีละนิดทีละหน่อยไป ตามแฮงป้าหน่อยแหละ เพราะป้าหน่อยก็เกษตรกรมือใหม่เนาะ เอาแนวนี้ล่ะพี่น้อง ส่วนความคิดเห็นของป้าหน่อยว่า เอาปุ๋ยคนละครึ่งกลับคืนไปซะรัฐบาล แล้วก็เอาเงินซ่อยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทคืนมา นั่นล่ะ ตอบโจทย์ตรงจุดของแท้เลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกเว้ากล่าวกันได้เด้อพี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีคือเก่าครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าสิเอาข่าวสารหยังมาอัปเดตให้พี่น้อง FC ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรรับฟัง ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel แหน่เด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ